สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวา ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปทำกิจกรรมแรกนะคะ คือล่องเรือห้าวัด ที่พวกเราไปคือเหมาลำนะคะ คือ ราคา ห้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าไปกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ สิบ คนเรือจะออกนะคะ ในราคา ห้าสิบ บาท ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจไปดูกันเลย ค่ะ ก็ตอนนี้เราเดินมาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่รีสอร์ทบ้านครูปูนะคะ ซึ่งอยู่จาก เอ่อตลาดน้ำไกลจากตลาดน้ำอัมพวาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ เดินมาก็จะอยู่ ขวามือ ราคาห้องที่นี่นะคะ ถ้าห้องนอนสองคนมันจะแยกเป็นบ้านหลังๆนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ที่นี่จะมีห้องสัมมนาแล้วก็ห้องจัดงานเลี้ยงต่างๆนะคะ ถ้าเป็นห้องนอนสี่คนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้าวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์บวกเพิ่มไปอีก สองร้อย บาทค่ะ
สวัสดีครับ
คือหนูมาสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับสินค้าโอท็อปอะค่ะ
ครับ
อยากจะถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา
ถ้าพูดถึงประวัติความเป็นมาคนที่ทำเนี่ยก็คือแฟนพี่ ที่ทำแล้วก็เขาเขาเป็นคนทำหลักอะพี่จะทำแค่ปลาทูเท่านั้น คือความเป็นมาก็คืออย่างว่าก็คือชอบเขาชอบงานปั้นชอบเอ่ออะไรเล็กๆอะ แล้วก็เอ่อ จากชอบก็ค่อยๆที่จะปั้นเองแล้วก็ไปเรียนรู้ ที่ที่เขามีการฝึกสอนอะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเก็บสะสม ประสบการณ์ แล้วก็ค่อยๆปั้นในจินตนาการของตัวเองว่าอยากจะทำให้มันเหมือนของจริงโดยย่อส่วนลงมา
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อผมเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ
ครับ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ โอท็อป ครับของพี่นี่ทำเกี่ยวกับอะไรอะครับ
ของพี่เป็นงานของกลุ่มกะโหลกกะลา ซึ่งทำบ้านนก
ครับ
จากกะลามะพร้าว มันเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น
อืมครับแล้วจุดเริ่มแรกเลยที่ให้พี่มาทำแบบนี้คือเริ่มจากอะไร
เริ่มแรกเลยเนี่ย พี่เล่าว่าเมื่อก่อนพี่ป่วยเนาะ เป็นเส้นเลือดตีบในสมอง
ครับ
แล้วก็อยู่บ้านก็จะเห็นมะพร้าวเนี่ยหล่นทิ้งในสวนเยอะแยะไปหมด
อืมครับ
พี่ก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะเอามะพร้าวซึ่งเป็นของทิ้งของเหลือในสวนเนี่ยมาทำประโยชน์
ครับ
ก็เลยคิดชื่อกันขึ้นมาว่ากลุ่มกะโหลกกะลา
อืม
ในความหมายของคำว่ากะโหลกกะลาก็คือไม่มีคุณค่าไม่ได้เรื่อง มาทำให้มันมีคุณค่าแล้วก็ได้ประโยชน์
อืมครับ
เราก็มีสโลแกนด้วยว่า กลุ่มกะโหลกกะลา สร้างงาน
อืม
สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างมูลค่า
อืมครับ
ให้กับชุมชน
อืมครับ
ก็เลยเป็นที่มา
อ๋อแล้วจุดเริ่มต้นที่เข้าไปใน โอท็อป นี้เป็นมาไงครับเลยเข้าไป
คือในหมู่บ้านพี่เลยเนี่ยมันไม่มีงานโอท็อป วันหนึ่งมีงานวัฒนธรรม
อืม ครับ
ชื่อว่างานไทยทรงดำประจำปี ผู้ใหญ่บ้านก็เห็นว่าพี่ทำบ้านนกจากกะลามะพร้าว ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยให้ไปโชว์ในงานต้อนรับผู้ว่า หลังจากนั้นส่วนราชการต่างๆก็เห็น
ครับ
ว่ามันเป็นงานที่มาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม
ก็เลยให้ไปจดขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป
อ๋อก็เลยได้ โอท็อป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
หลังจากนั้นก็พอไปขึ้นทะเบียนเสร็จก็ได้ไปออกกิจกรรมงานต่างๆ
ครับ
หลายๆงานในจังหวัด แล้วก็เนี่ยได้มาพื้นที่ฐานก็คืออยู่ที่มูลนิธิชัยพัฒนา
อืม อืม